ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท มหาราชพระภูมินทร์ปิ่นสยาม พระเกียรติเกริกก้องสุธาก้องฟ้างาม พระพัดวามจักรีวงศ์พระทรงชัย น้ำพระทัยนั้นยิ่งกว่ามหาสมุทร พระเมตตานั้นสุดคณาได้ พระกรุณาเกินมหาสุราลัย คุ้มผองไทยให้ราชรัฐพัฒนา ลุดิถีมหาวโรกาส ฉลองชาติเฉลิมพระชนมพรรษา ริมาศ พระมิ่งขวัญ5 ธันวา ปวงประชาเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายปัญญาคำพรเหลือ ประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทอง
ภูมิพลขอพระองค์ทรงพระเจริญ